ความท้าทายในการเป็นนายอำเภอสระโบสถ์ก็คือจะทำอย่างไรที่จะพัฒนาอำเภอเล็กๆ ซึ่งเป็นเมืองปิดให้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น ในช่วงต้นที่เข้ามาทำงานนะครับ ผมก็พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคนเรื่องงานในพื้นที่ให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้บริหารจัดการพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม ได้ทำโครงการเดินไป สี่สิบหก ไมล์กับนายอำเภอ ไปพบกับพี่น้องประชาชนทั้ง สี่สิบหก หมู่บ้าน ก็ได้มีข้อมูลอะไรต่างๆ มาประกอบมากมายเลยครับ เมื่อรู้คนรู้งานรู้พื้นที่อย่างถ่องแท้แล้ว ก็มองเห็นโอกาสในการพัฒนาอำเภอสระโบสถ์ให้เป็นเมืองท่องเที่ยว ด้วยศักยภาพที่สระโบสถ์มีไม่ว่าจะเป็นมิติทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้ หรือมิติทางวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายของกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างๆ ทำให้มีจุดเด่นในเรื่องของภาษา การแต่งกาย อาหารการกิน ประเพณีท้องถิ่น และผลิตภัณฑ์ชุมชนครับ ประกอบกับการที่ผมเป็นคนรักการท่องเที่ยว เมื่อมีโอกาสก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดและอำเภอต่างๆ ได้เห็นได้ศึกษาข้อมูลก็จะนำประสบการณ์ตรงนั้นมาพัฒนาอำเภอสระโบสถ์ของเราครับ มีการริเริ่มเทศกาลดอกไม้งาม บานสะพรั่งทั้งอำเภอสระโบสถ์หรือการสร้างสตอรี่ใหม่ของท้องถิ่น เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว เช่น เรื่องจินตนาการตำนานชาวสระโบสถ์เป็นต้นครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตชาวอำเภอสระโบสถ์จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวแน่นอนครับ การพัฒนาพื้นที่ที่ไม่มีอะไรเลย ให้เป็นนวัตกรรมการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆ สิ่งหนึ่งที่ผู้นำหรือนายอำเภอต้องเป็นคือต้องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงหรือ Change Agent นายอำเภอต้องจุดประกายกระตุ้นความคิดให้เกิดการพัฒนาพื้นที่อย่างสร้างสรรค์ รวมถึงรับฟังแนวคิดซึ่งกันและกัน เพื่อจะได้เรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้น อันจะนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
สนับสนุนโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย